มีประเด็นที่เป็น ที่วิพากษ์วิจารณ์ ทางเขาเรียกอะไรโซเชียลเน็ตเวิร์กอะไรนะ เรื่อง มาลาอิกัตลงมาที่กะบะห์ เพราะว่ามีคนเขาถ่าย ติดเป็นรูปด้วยอาจารย์อับดุลลอฮ์ดูไหม เคยเห็นยัง
<clears throat> Neyse şu şeyi izleyelim.
Kabe'nin Kabe'nin şeyi çok ilginç, evet.
Yani, Kabe'nin üzerindeki melek iniyor görüntülerini.
Allah Allah. La havle ve la. Nasıl duymadık ya? Abdülsamet'in oğlu gitti.
Birkaç ayrı kamera kaydı yani. Hocam bakın görünüyor.
Abdülsamet'in oğlu okuyacak.
Ha şey.
Bakın bakın indi.
Allah Allah Allah.
Tek kamera değil yani, ayrı ayrı yerlerden pek çok.
Yani bunu ama Kabe'de zaten kaç yönden devamlı kamera vardır.
İşte o yüzden o birkaç kamerayla yani bir kişi yapmış. Bakın geliyor geliyor.
Sabit kameralar var. Abdülsamet bu da ne okuyor mübarek.
Sanat.
Bu dışarıda bir yerden geliyor mesela aynı şey.
Bu şaşırıyor. Allah Allah.
O şey misafir sarayı galiba.
Yok, Hilton'un köşesi.
Hilton mu?
Allah Allah.
O Kabe'nin üstü görüyor musun?
Üstü he.
Ayrıntıların Kabe.
Ne İngilizce mi?
Kabe'nin
Kabe'nin üstüne melek geliyor.
Üstü ya. Sathül Kabe.
Açık görüntü, temiz görüntü.
Allah Allah. Ha, bu net. Allah Allah.
Simurg kim?
Ne gibi?
Simurg. Kuşlar.
Simurg bir
Evet, o efsanevi.
efsanevi.
Efsane.
Farsça'da çok geçer.
Ben,
Farsça şeyleri çok geçer.
evet.
Anka gibi.
Anka gibi, evet.
Ve tekrar gidiyor.
Tekrar yükseliyor.
Ha, yükseliyor.
Tekrar göğe.
Tekrar yükselip gidiyor.
Allah Allah.
Bu şey Kadir Suresinde tenezzelül melâiketu ve ruhu fiyâ. Melekler iner de iner diyor. Ruh da iner Cebrail Aleyhisselam için. Fakat bu tabii doğal bir şey. Hani bazen alamet gösterirler bazen. Hepten gayba imandayız şu anda da. Bazı bir alamet gösterir ama meleklerin Kadir Gecesi indiği kesin Kur'an ayetiyle sabittir. Bir de çok hadislerde geçer, o da bir ilginç şimdi. Evvela Kabe'nin üstüne inerler, oraya sancak koyarlar diye. Regaib Gecesi hakkında falan bütün o Gunye'de falan Abdülkadir bütün kitaplarda o rivayetler geçer. Burada da Kabe'nin üstüne iniyor yani. Onlar hadiste geçiyor.
Peki Kadir
นะมาอย่างแรงมาเลยนะ ลงมาที่หลังคากะบะห์เห็นไหม ใช่ป่ะ ดูป่ะดูกันป่ะเนี่ย โอ้ กล้องสามารถที่จะจับภาพมลาอิกะฮ์ติดด้วย แล้วก็มีการซูมขยาย เป็นยังไงบางคนนี่ดูใจสั่นระทึกเลยเฮ้ยจริงหรือเปล่าวะเฮ้ยใช่หรือเปล่าวะเฮ้ยแล้วมันยังไงวะนี่ เป็นประเด็น ผมว่า ไอ้ภาพเนี่ยมันไม่ใช่เพิ่งเกิดในเดือนรอมฎอนที่ผ่านมาหรอก แต่เวลาเขาเอามาโพสเนี่ยเขาเอามาโพสว่าเนี้ยไลลาตุลกอดรอมฎอนที่ผ่านมาเนี่ยมลาอิกัตลงมา แต่จริงๆไอ้ภาพเนี้ย มันมีมันหลายปีแล้ว ที่ผมเห็นนะ มีมาหลายปีแล้วแต่ละปีก็เอามาชูประเด็นอย่างเงี้ยนะเหมือนอย่างกับไอ้จดหมายเวียนเนี่ยจดหมายเวียนเนี่ย คนเฝ้ากะบะ อะไรล่ะฝันเห็นนบีมาหาอะไรอะไรนะ เดี๋ยวก็ซาไปเดี๋ยวก็มาอีกแล้วเดี๋ยวก็ซาไปเดี๋ยวก็มาอีกแล้ว มุสลิมเราเนี่ยถ้าไม่อะกีดะห์ไม่มั่นคงอ่ะ มันก็จะโดนจูนในเรื่องอย่างเงี้ย และโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยเรื่องมาลาอิกะห์พี่น้องรู้ไหม เป็นหนึ่งในรุกลอีมาน รุกลอีมานมีกี่ข้อ6 ข้อนะ อีมานต่ออัลลอฮ์อีมานต่อบรรดามาลาอิกะห์อีมานต่อบรรดารอซูลอีมาน เป็นเรื่องรุกล คือการอีมานนะนบีมาสอนเยอะอัลอีมานุบิดอุนวะซิตตูนะชุอะบะอีมานมีมากกว่า60แขนง มันนบีมาสอนเยอะแต่ที่มันเป็นหลักๆเนี่ยมันมีอยู่เท่าไหร่6และ1 ใน 6ก็คือการศรัทธาในเรื่องมาลาอิกะห์ ถ้าวันนี้เราศรัทธาไม่ถูก ศรัทธาที่เป็นหลักที่เป็นรากฐานนะ ที่เป็นรากฐานของการศรัทธานะเราศรัทธาไม่ถูกทำไงกันล่ะเรา ฮะ การศรัทธาที่เป็นหลักศรัทธาต่ออัลลอฮ์ศรัทธาต่อบรรดามลาอิกะฮ์ศรัทธาต่อในเรื่องอะไร บรรดารอซูลศรัทธาในเรื่อง ดูสิ นับ1 ถึง 6ยังไม่นะ ฮะ ตกลง6หรือ5เนี่ยมันจะเพี้ยนเนี่ยจะเพี้ยนเนี่ยนะมันมีอย่างชนิด5และมันมีอย่างชนิด6นะจะเอาไงเอาอย่าง5หรืออย่าง6เอาไงดี เอา5น้อยหน่อย ไม่ได้ขึ้นอยู่กับว่าน้อยหรือมากขึ้นอยู่กับว่าอันไหนที่นบีมาสอน นะ ที่นบีมาสอนนบีตอบมาลาอิกะฮ์มาลาอิกะฮ์ถามมันอีมานยามุฮัมมัดอะไรคืออีมานละมุฮัมมัดนบีตอบอันตุมินะบิลลาฮิวะมะลาอิกะติฮิวะกุตุบิฮิวะรุซุลิฮิวัลกัดริค็อยริฮิวะชัรริฮิวัลยามิลอาคิร1 2 3 4 5เห็นไหม ถ้าเชื่อไม่ถูก เจ๊งนะเจ๊งเพราะนี่คือหลักคือรากฐานของการศรัทธาไม่ใช่เป็นเรื่องการศรัทธาปลีกย่อย ถามว่าวันนี้ การศรัทธาต่อมาลาอิกะฮ์ความเชื่อในเรื่องของมาลาอิกะฮ์ของพวกเราเป็นยังไงเป็นยังไงบ้าง เราสามารถเห็นมาลาอิกะฮ์ได้ไหม หรือมาลาอิกะฮ์มาให้เราเห็นได้ไหม ได้ไม่ได้ ฮะ คือเรื่องของมาลาอิกะฮ์เนี่ย ฮุมอิบาดุรเราะห์มานมาลาอิกะฮ์นี่คือบ่าวของอัลลอฮ์นะ คือถ้าอัลลอฮ์ไม่บอกอ่ะนึกเองออกไหม ว่ามาลาอิกะฮ์เป็นยังไงอะไรยังไงอัลลอฮ์ไม่บอกนบีไม่บอกรู้เรื่องไหม สมองปัญญาคิดออกไหมมนุษย์มีประสบการณ์ไหมไม่เลยไม่เลยสักอย่าง เพราะงั้นในเรื่องอย่างนี้เราต้องเชื่อตามตัวบทหลักฐาน ไม่ใช่จากการสันนิษฐาน วาดฝัน เหมือนอย่างไอ้อะไรนะอาจารย์อับดุลลอฮ์ ที่ติดอยู่ข้างฝา ไอ้ตัวเป็นม้า มีปีก หน้านี่ออกไปทางอินตาลาเดีย ใช่ไหมเนี่ยใช่ไหมเนี่ย นั่นคือสันนิษฐานหรือคือข้อเท็จจริงหรือคือความจริง มีติดตามบ้านนะเยอะแยะเยอะแยะ ก็ตอนเราเล็กๆเราก็คิดว่านี่แหละใช่ละไอ้ตัวนี้แหละ หน้าตาเป็นอย่างนี้แหละรูปลักษณ์เป็นอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยนั่นคือสันนิษฐาน วันนี้การศรัทธาของเราเนี่ยไม่ใช่แค่สันนิษฐานนะ ต้องด้วยหลักฐานโดยเฉพาะอย่างยิ่งอะกีดะห์ที่เป็นหลักเนี่ย ศรัทธาเรื่องมาลาอิกะฮ์อัลลอฮ์บอกแค่ไหนนบีบอกแค่ไหนคือแค่นั้นอย่าเลย เพราะสมองปัญญาของเรามันไป ไม่ถึง เหมือนอย่างกับฮะดีษยิบรีล หะดีษยิบรีล ทำไมอ่ะ ทำไมเรียกหะดีษยิบรีลเพราะเป็นเหตุการณ์ที่ยิบรีลมาหานบีมุฮัมมัด ในขณะที่บรรดาซอฮาบะห์อยู่ณที่นั้นด้วยอ้าว ตกลงซอฮาบะห์เห็นยิบรีลเนี่ย เห็นไหม เห็นยิบรีลในรูปยิบรีลเหรอ หรือเห็นยิบรีลเป็นยังไงอ้าวไปฟังดูข้อความ ท่านอุมัรอิบนุค็อฏฏอบรายงานบอกว่าบัยนามานะฮนุอินดะรอซูลิลลาฮิศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ในขณะที่เราอยู่กับท่านรอซูลพวกเรานะเหล่าซอฮาบะห์อยู่กับท่านรอซูลในวันหนึ่ง อิซตอละอะลัยนารอจุลุน มีชายคนหนึ่งปรากฏตัวขึ้น ต่อหน้าพวกเราเราอยู่กับนบีอยู่ๆก็มีชายคนหนึ่งเข้ามา ในคำรายงานใช้คำว่าอะไร รอจุลุน ชายคนหนึ่ง ตกลงว่ายิบรีนที่มาเนี่ยมาในรูปของยิบรีนหรือมาในรูปของคนผู้ชาย มาในรูปไหน มาในรูปของคนผู้ชาย อ้าว ตกลงเนี่ยยิบรีนแสดงละคร ไม่ นี่มันเรื่องราวสาระของศาสนานะ อย่าไปแปลอะไรที่มันเลอะเทอะนะ จะเล่นหนังเล่นละครเล่นไปอย่ามาจูนตัวบทหลักฐานศาสนาเอาไปครอบมั่วๆไม่เอา ยิบรีนไม่ได้มาในรูปของยิบรีนแต่มาในรูปของ คนผู้ชาย นี่เขาเรียกว่าจำแลง แปลงร่างไม่ใช่เป็นการแสดง บทบาทอะไรเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องหนังเรื่องละครเรื่องแสดงไม่ใช่ ชายคนที่มาเนี่ย เสียบุลเสียอะไรบายาดุเสียบชะดีดุลบายาดิเสียบ มีเสื้อผ้าที่ขาวจั่วเลยขาวจั่วเลยขาวสะอาด ชะดีดุสวาดิชาริมีผมที่ดำสนิทเลย เสื้อผ้าที่เกลี้ยงเกลาเสื้อผมเผ้าเนียบดำสนิท ลายูรออะลัยฮิอัสรุซะฟัรไม่มีร่องรอยของการเดินทางปรากฏให้เห็น วะลายะริฟุมินนาอะฮะดุนแล้วก็ไม่มีใครในหมู่พวกเรารู้จักเขาสักคน ว่าเป็นใคร ถ้าเป็นคนในหมู่บ้านในละแวกก็ต้องมีคนรู้จักคนนั้นคนนี้รู้จักแต่นี่ไม่มีใครรู้จักสักคน จะบอกเป็นคนเดินทางมาจากที่อื่นร่องรอยของการเดินทางก็ไม่ปรากฏให้เห็นงงไม่รู้ว่าใคร ในหะดีษบทเนี้ย ที่ว่าให้ฟังเนี่ย ยิบรีนมาในรูปของยิบรีนใช่ไหมไม่ใช่ มาในรูปของคนผู้ชายอ้าวถ้าเช่นนั้นยิบรีนเป็นผู้ชายใช่ไหม ใช่ไหม ก็ไม่ใช่อีกเหรอเอาทำไมอ่ะ เพราะผู้ชายที่ว่านี่ไม่ใช่รูปจริงของญิบรีล มาในรูปของคนผู้ชายไม่ได้แปลว่าญิบรีลเป็นผู้ชายนะ เดี๋ยวจะไปเข้าใจผิดอ้าวถ้าญิบรีลไม่ใช่ผู้ชายญิบรีลก็เป็นผู้หญิงสิ ตกลงญิบรีลเป็นผู้ชายหรือเป็นผู้หญิง นะ บางคนบอกว่าญิบรีลมาลาอิกะห์ไม่ใช่เฉพาะญิบรีลนะมาลาอิกะห์ทั้งมาลาอิกะห์ไม่ใช่ผู้ชายมาลาอิกะห์ไม่ใช่ผู้หญิงมาลาอิกะห์ไม่กินมาลาอิกะห์ไม่ดื่มมาลาอิกะห์ไม่นอนมาลาอิกะห์ไม่มีเพศสัมพันธ์คืออะไรที่มนุษย์มีมาลาอิกะห์ต้องไม่มี ทำไมอ่ะพยายามที่จะทำให้มาลาอิกะห์ต่างจากมนุษย์ แต่ถามว่าไอ้ที่วิจารณ์เนี่ยหลักฐานหรือว่าสันนิษฐาน หลักฐานต้นไหนนะที่บอกว่ามาลาอิกะห์ไม่ใช่ผู้ชายไม่ใช่ผู้หญิง หลักฐานตรงไหนที่บอกมาลาอิกะห์ไม่กินไม่นอนไม่ดื่มไม่มีเพศสัมพันธ์ไม่ มนุษย์มีอะไรมาลาอิกะห์ต้องไม่มีอย่างนั้นหลักฐานที่ไหน แล้วก็ ถ้าไม่มีหลักฐานไปเอาความรู้อันนี้มาจากไหนอ่ะ ยังไงพี่น้องงงไหม คือกำลังจะบอกพี่น้องว่าการศรัทธาเนี่ยในเรื่องที่เป็นหลักฐานว่าอย่างไงพี่น้องเอาแค่นั้นหยุดที่หลักฐานอย่าเลยหลักฐาน บอกงั้นถามอะไรกันเป็นผู้ชายป่ะไม่รู้เป็นผู้หญิงป่ะไม่รู้วัลลอฮุอาลัม เพราะหลักฐานไม่ได้บอกหลักฐานไม่ได้บอกไม่ต้องไปฟันธง ว่าเป็นอย่างนั้นว่าเป็นอย่างนี้ต้องอย่างนั้นต้องอย่างนี้อย่าไปพูดเกินกว่าที่หลักฐานว่า อะกีดามจะได้ปลอดภัย ใช่ไหม อ้าวตอนนี้ มลาอิกัต ที่เขาถ่ายรูปเอาไปเผยแพร่กันทางอะไรอ่ะ Facebook ทาง YouTube อะไรอ่ะ ที่เป็น แม่ได้อธิบายแล้วก็ไม่ได้มีจอให้ดูใช่ไหม สำหรับคนที่ไม่ได้เห็นไม่ได้ดูจะได้รู้โอ้ จะได้ตื่น ระทึกหน่อยระทึกโอ้ใช่ไหมเว้ยจริงไหมเว้ยเฮ้ยมันยังไงอ่ะ จับดูแล้วเห็นบางอย่างอ่ะ
ได้ยินเขาเล่ากันแต่ไม่รู้จะดูตรงไหน
ไม่รู้จะไปดูตรงไหน มันคนรุ่นเก่าเลยเนี่ย คนรุ่นใหม่เขาดู อยากจะให้พี่น้องวางใจวางใจ นะ อย่าไปอะไรนะ ไอ้ข่าวที่มันเขาว่าอย่างนั้นแหละเขาว่าอย่างนี้แหละมันเป็นอย่างนั้นแหละมันเป็นอย่างนี้เป็นอย่างนี้อย่างนั้น คนก่อนหน้าเราเนี่ย คนก่อนหน้าเรา มีคำรายงานมีการบันทึกไหมมีใครเห็นมาลาอิกะห์มาลาอิกะห์มาให้ใครเห็นตัวเป็นๆไม่มีไหม มีไหม ไม่มี ไม่มีแล้วนอกเหนือจากในเหตุการณ์หะดีษยิบรีนเนี่ยซอฮาบะห์เคยมาเดินมาปรากฏทั่วรั่วไหมยังไงไหมมีไหม แสดงว่าพวกเขานี่โชคไม่ดีนอกจากพวกเรายุคเราคนรุ่นเรานี่โชคดี โชคดี เราไม่ได้เห็นแต่มีคนเขาเห็นเขาถ่ายรูปมาให้ดูมาให้ดูเว้ย นี่เว้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยในปัจจุบันกล้องสามารถจับมาลาอิกะห์ได้ เราอย่าไปเลอะเทอะเขาเนาะเสียอะกีดะห์นะ หลักฐานว่ายังไงเอาแค่นั้นพอ เดี๋ยวมันจะลามเลยไปต่อจะเสียอะกีดะห์อัลลอฮ์ว่าไงอ่ะสำหรับมาลาอิกะห์ลายะซูนัลลอฮะมาอะมะเราะฮุมวะยัฟอะลูนะมายุมะรูน มาลาอิกะห์นั้นจะไม่ฝ่าฝืนในสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้แล้วก็จะทำตามในสิ่งที่อัลลอฮ์ได้ใช้ ลักษณะของมาลาอิกะห์ เอาแค่ตัวบทหลักฐานกุรอานว่ายังไงหะดีษว่ายังไงอยู่แค่นั้นแหละอยู่แค่นั้นแหละเนี่ยเป็นอะกีดะห์ที่ปลอดภัย เพราะพอมีรูปมามีอะไรมาตอนนี้เริ่มมีกระแสเริ่มวิจารณ์เริ่มออกความเห็นเริ่มเอาทัศนะมาเดี๋ยวจะบรรลัยกันอย่างเงี้ยบรรลัยกัน มันอะกีดะห์ที่มันเป็นหลักนะ อย่าเผลอเรออย่าเผลอเรอพี่น้องอย่าไปเชื่ออะไรในปัจจุบันเนี่ยมันมีกราฟิกมันมีการตัดต่อมันมีอะไรต่ออะไรเหมือนอย่างผมมาคุยที่เนี่ย ช่วงไหนอ่ะนานละ ที่มันมีรูปปรากฏออกมานะคนนอนห่มผ้าขาวแล้วก็มีงูรัดอยู่ แล้วก็เอามาบอกว่าเนี่ยคือรูปคนตายที่ถูกฝังในกูโบเอามายัดลงไปฝังไม่นานเลยมีงูมาพันมาเรื่อย พวกเราก็เฮ้ย อย่าจริงเหรอ จริงเหรอเอามายัดลงกูโบไปมานาน ผมก็บอกว่าไอ้รูปที่ถ่ายอ่ะ มันเป็นรูปยังไงล่ะมันเป็นรูปภาพตรง ไอ้คนที่จะถ่ายได้เนี่ยมันต้องไปนอนข้างมายัดแล้วก็เอากล้องจับมันถึงจะภาพมันจะออกมาอย่างนี้ใช่ไหม แล้วมันไปถ่ายตรงไหนมันไปนอนข้างมายัดแล้วก็เอากล้องจับภาพหรือไงหรือมันยังไง บางทีเนี่ยบางเรื่องบางอะไรเราต้องมีสติ อย่าไปหลงกลกับไอ้เทคนิคไอ้กราฟิกไอ้อะไรต่ออะไร มันเลอะเทอะมันจะทำให้เราเสียอะกีดะห์ ตั้งหลักกันให้ดีนะ อย่าเพี้ยนยิ่งคนอายุเยอะๆด้วยนั่นน่ะ จะลาจากดุนยาอีกไม่กี่วันแล้ว ยังเชื่ออะไรเลอะเทอะอยู่แล้วนะ มันแก้ไม่ได้พอออกจากดุนยามาแล้วมันแก้ไม่ได้เอาอย่างที่อัลลอฮ์บอกนบีบอกซอฮาบะห์เขาเชื่อกันยังไงมีร่องรอยยังไงเอาตรงนั้นแหละอย่างนั้นแหละมันรอดปลอดภัยดี เอ้าเข้าใจนะ
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม ศ็อลลิอะลานะบีนามุฮัมมัด ช่วงที่ อาจารย์ฟริดบรรยายให้ความรู้กับพี่น้องผมพยายามเปิดหา คลิปที่อาจารย์ว่านั้นยังหาไม่เจอ นะครับอยากดูเหมือนกันนะครับเพราะว่า เรื่องนี้นะครับเป็นเรื่องที่เป็นที่วิพากษ์วิจารณ์มาหลายๆกรณีแล้วนะครับไม่ใช่เพียงแค่เรื่องนี้เรื่องเดียว อย่างตอนที่ล่าสุดตอนเดือนเมษาที่ผมไปทำอุมเราะห์กับท่านอาจารย์ฟริดเฟนดี้ ช่วงนั้นก็มีข่าวลือนะครับปรากฏการณ์ที่มัสยิดท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่เขาเรียกตรงโดมเขียวนะโดมเขียวที่เป็นตรงกับหลุมกูโบร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม ตอนนั้นเหตุการณ์นั้นเป็นเหตุการณ์กลางคืนนะครับในภาพของคลิปก็เป็นเหตุการณ์กลางคืนปรากฏว่าไฟที่เขาใช้ส่อง ไปส่องไปที่ โดมเขียวอะนะครับปรากฏว่ามันมีดวงหนึ่งมันน่าจะเป็นฟิวมันขาดอะไรเงี้ยนะครับมันก็เลยทำให้แสงที่ส่องไปเนี่ย มันหักเหยังไงไม่รู้เลยนะมันเป็นเรื่องของวิทยาศาสตร์ก็ทำให้ เกิดเป็นภาพแสง ที่มันไม่เท่ากันอะแสงมันไม่เท่ากันไปอีกมุมหนึ่งมืดอีกมุมหนึ่งมีแสงที่จัดอะไรเงี้ยนะก็เลยทำให้เห็นเหมือนกับว่าเป็นแสงเหลืองๆ ที่ครอบอยู่บน เรียกมากล่อมนบีเรียกมากล่อมก็แล้วกันนะครับตรง โดมตรงนั้นนะเป็นที่ฮือฮามากเลยบอกว่าช่วงนั้น เกิดอัศจรรย์ตรงกับช่วงเมาลิดนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่านบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมท่านฮาเดรก็คือท่านมาปรากฏในเหตุการณ์ครั้งนั้นด้วยก็เลยทำให้พวกซูฟีเนี่ยเขาฮือฮากันมากเลยแล้วก็เอาคลิปเนี้ยแชร์กันไปปรากฏว่า นักวิชาการนะเขาก็ออกมาชี้แจงแล้วก็อ้างเหตุผลว่ามันเป็นเรื่องของทางวิทยาศาสตร์นะครับเป็นของวิทยาศาสตร์เหมือนกับเวลาเราเปิดไฟอ่ะไฟถนนน่ะมันใช่พอเปิดปุ๊บแล้วมันแจ้งเลยใช่ไหมครับมันค่อยๆสว่างค่อยๆสว่างจนกระทั่ง โดยเฉพาะหลอดไฟ บางรุ่นเนี่ยมันเป็นขดลวดใช่ไหมครับกว่ามันจะเผาไส้ของมันแดงจนกระทั่งกลายเป็นแสงสว่างได้เนี่ยมันค่อยๆสว่างสว่างขึ้นมันก็เลยทำให้แสงนะครับที่มันไป ตกกระทบกับพื้นสีเขียวเนี่ยทำให้ แสงมันค่อยๆเปลี่ยนค่อยๆเปลี่ยนจาก ที่มันมืดๆอยู่กลายเป็นค่อยๆสว่างค่อยๆสว่างขึ้นมามันก็เลยทำให้คนที่ตาโพเพเนี่ยไปเห็นหาว่าเกิดอัศจรรย์ปาฏิหาริย์อะไรขึ้นที่กุโบร์ของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพอเขาอธิบายแบบนี้เพิ่งจะอะไรเพิ่งจะมาอ๋อไอ้ที่เห็นว่าตาฝาดหรือเปล่าอะไรหรือเปล่า ครับเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่พี่น้องผมเองได้ยินเขาพูดกันเหมือนกันแหละแต่ว่ายังไม่เคยเห็นนะครับคลิปที่บอกว่ามีมาลิกา นะครับลงมาจากฟ้าแล้วก็ลงมาที่บนหลังคาบนดาดฟ้าของอาคารกาบะห์นะครับ ถ้าอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจะให้เกิดขึ้นนะงั้นก็เกิดขึ้นอินนัลลอฮะอะลากุลิชัยอินกอดีรแต่ที่เราพูดเนี่ยเราพูดในกรอบของวิชาการในกรอบของ ตัวบทหลักฐานแม้กระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเองเนี่ยเวลาได้เห็นท่านญิบรีลอะลัยฮิสสลามเนี่ย ท่านตื่นกลัวนะครับ ที่ตื่นกลัวมากๆเลยที่ผมทราบมาเนี่ยมีเพียงแค่2ครั้งที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมได้เห็นท่านญิบรีลในสภาพที่หรือมะลากะญิบรีลนะครับในสภาพที่ อะลาไฮอะตีก็คือในสภาพเดิมนะครับซึ่งเรื่องนี้อาจารย์ฟริดบอกกับพี่น้องแล้วว่าเราจะเชื่อได้เฉพาะตามที่มีตัวบทหลักฐาน ในอัลกุรอานในซูเราะห์ฟาติรนะฟาติริสสมาวาติวัลอัรฎิญาอิลิลมะลาอิกะตะ อูลีอัจนิฮะติมัสนาวะซุลาซะวะรุบะอัลลอฮ์บอกว่าอัลลอฮ์เนี่ยผู้สร้างฟ้าสร้างแผ่นดินและพระองค์ทรงทำให้มาลาอิกะฮ์ของพระองค์เนี่ยมีบางท่านมีเท่าไหร่2ปีกบางท่านมี3ปีกบางท่านมี4ปีกบางท่านมีเป็นพันๆปีกญิบรีลอะลัยฮิสสลามเนี่ยซิตตุมิอะจนะ600ปีกอยู่ยังไงถ้าเราจะเอาจินตนาการของเราไปโอ้โห ลากปีกไหวเลย แต่ด้วยความเชื่อด้วยความศรัทธาอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ทรงบอกไว้เราก็ต้องเชื่อนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตอนที่รับซูเราะห์มุดดัสซิรนบีน้องคงจำได้ใช่ไหมครับนบีบอกว่าระหว่างที่ข้าพเจ้า กำลังปฏิบัติภารกิจอยู่เนี่ยนะครับเห็นญิบรีลตั้งงานเลยอยู่ที่ถ้ำฮิเราะห์นะครับมาในสภาพตั้งงานเลยถ้ำฮิเราะห์นั่งอยู่บนเก้าอี้ที่สุดมองเนี่ยสุดลูกหูลูกตา นะครับจนกระทั่งท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมตกอกตกใจวิ่งกลับไปหาท่านหญิงคอดียะห์ซัมมิลูนีซัมมิลูนีหาผ้ามาห่มมาฉันหน่อยฉันอกสั่นขวัญแขวนไปหมดแล้วนี่คือที่มาของบางริวายะห์ที่รายงานเกี่ยวกับเรื่องตัฟซีรซูเราะห์อัลมุดดัสซิรที่บอกว่าเราก็รออาฮูบิลอุฟุกิลมุบีน ที่รอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นญิบรีลตอนที่ ญิบรีลนั่งอยู่ข้างบนเนี่ยนะครับนั่นคือภาพที่อัลลอฮ์ทรงให้ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมเห็นอีกครั้งหนึ่งตอนที่เสด็จอิสราอ์มิอรอจตอนนั้นเห็น นะครับเราก็รออาฮูบิลอุฟุกิลอาลาซุมมะดะนาฟะตะดัลลาฟะกานะกอบะเกาไซนีเอาอัดนา ในอัลกุรอานก็บอกว่าเพียงแค่2ครั้งขนาดนบีเองเนี่ยเห็นเนี่ยท่านยังรับสภาพแต่จะไม่ไหวอกสั่นขวัญแขวนไปหมดและนี่เรามาแหงนหน้าดูกันอยู่อย่างเงี้ยยิ่งอะไร ยิ่งเป็นไปไม่ได้เลยฉะนั้นอาจารย์ฟาริดท่านตอบแล้วนะครับว่าอาจจะเป็นเรื่องของเทคนิคเรื่องของอะไรล่ะเรื่องของมุมภาพหรือแสงนะครับ ที่มันสะท้อนมาจากไฟหลอดโน้นหลอดนี้อะไรก็แล้วแต่เห็นเวลากล้องมันจับหรือมันขยับเคลื่อนกันไปเนี่ยแค่องศาของมันนิดนึงมันก็ทำให้เกิดแสงที่เพี้ยนไปแล้วหักเหไปแล้วแล้วก็ทำให้เกิดเห็นเป็นภาพโน้นภาพนี้ขึ้นมานะครับก็คงจะให้พี่น้องได้สบายใจได้ว่าไอ้สิ่งที่เขาแชร์เขาโพสต์กันมาในเรื่องพวกนี้เป็นเรื่องที่เหลวไหลนะครับเป็นเรื่องที่เหลวไหลถ้าอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาพระองค์ประสงค์จะทรงทดสอบนะครับให้พวกเรา นะครับเชื่อในสิ่งที่เป็นเรื่องที่จำเป็นจะต้องเชื่อต้องศรัทธาด้วยปาฏิหาริย์อะไรที่มัน ไม่ได้เป็นแก่นสารหรือสาระอะไรสำคัญนะครับ ก็เท่ากับว่าการทดสอบหรือการให้เราได้เห็นปรากฏการณ์อัศจรรย์ต่างๆเหล่านี้มันไม่ได้แสดงถึงความยิ่งใหญ่และก็มุอญิซะห์ของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเดชานุภาพของพระองค์เพราะไม่ได้ทำให้เราศรัทธาเพิ่มขึ้นมาเลยแต่ถ้าหากว่าพระองค์จะทรงให้เราเห็นเดชานุภาพที่ยิ่งใหญ่นะครับพระองค์ไม่ได้จะให้แสดงด้วยเพียงว่าบังเอิญกล้องไปจับภาพได้แบบนั้นหรอกต้องอะไรต้องให้มาลิกะห์มายืนปังข้างหน้าเราอย่างนี้เลยนี่เราจะได้อะไร จะได้ขยาดได้กลัวพระองค์แต่นี่กลายเป็นแทนที่จะศรัทธาจะกลัวกับพระองค์กลายเป็นความตื่นเต้น กลายเป็นเรื่องความงมงายความเลวไหลไปดีไม่ดีเชื่อเลยเถิดไปในทางที่เสียหายเสีย